เรื่องย่อละครเรื่องเล่ห์มยุรา อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า รัฐกรรับบทโดยแอนดรูว์ กรเศก กลับมายึดอำนาจของตัวเองคืนจากมลวิภาที่รับบทโดยเบญจสิริวัฒนา ด้วยความมั่นใจ แต่มลวิภาก็ท้าทายว่าก่อนยึดอำนาจเตรียมโดนฟ้องหย่าก่อน เธอถือไพ่เหนือกว่าอีกครั้ง มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาอินทุอร ซึ่งรับบทโดยแอนน่ากลิกบ่อยมาก แต่คนนั้นก็ชื่อปีเตอร์ เป็นเพื่อนที่อังกฤษด้วยกัน ทำให้อุรัตวสี ซึ่งรับบทโดยฮาน่าลีวิส แซวน้องและหวังว่าน้องจะตัดใจจากทินกร ซึ่งรับบทโดยเมฆจุติได้ บรรยากาศของโรงแรมกลับมาระอุอีกครั้ง เมื่อมีภาพหลุดของมลวิภาที่นอนกอดกับอานัทบนเตียงว่อนไลน์พนักงาน ทำเอามลวิภาถึงกับโกรธ และคนที่ปล่อยภาพนี้ก็คืออุรัตวสีกับรัฐกรที่ร่วมมือกัน ปีเตอร์ส่งดอกไม้มาให้อินทุอรที่โรงแรม จนทุกคนรู้ว่าอินทุอรมีผู้ชายคนใหม่ที่ชื่อปีเตอร์เข้ามาในชีวิต ทินกรรับรู้ด้วย แต่ทำอะไรไม่ได้ กมลชนกรับบทโดยริญญารัตน์ วัชรโรจน์สิริ ไปรายงานมลวิภาถึงความสัมพันธ์ของทินกรและอินทุอรที่มาถึงจุดแตกหัก อุรัตวสีมาระบายความอัดอั้นตันใจ ปมที่ฝังอยู่ในใจให้กับราเมศ ซึ่งรับบทโดยกิตก้องขำกฤษฟัง ราเมศต้องคอยปลอบและให้อุรัตวสีให้อภัยตัวเอง อุรัตวสีเล่าความรู้สึกตอนที่เกิดอุบัติเหตุรถชน แล้วอินทุอรบาดเจ็บสาหัส แต่ตนเองกลับสะใจไม่ยอมช่วยเหลือและปล่อยให้อินทุอรตาย อินทุอรตามมาและได้ยินสิ่งที่อุรัตวสีพูด รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และผิดหวังที่พี่สาวที่เธอรักช่างเป็นคนเลือดเย็นจะปล่อยให้เธอตายต่อหน้าต่อตา อุรัตวสีรู้สึกผิดมากเสียใจกับสิ่งที่เธอได้ทำไว้ อินทุอรตัดขาดความเป็นพี่น้องกับอุรัตวสี ความสัมพันธ์ของพี่น้องมาถึงจุดแตกหัก และพวกเธอจะทำอย่างไรต่อไป ติดตามชมการเชื่อเฉือนอารมณ์ด้วยเล่ห์ไฟแค้นและกลลวง กับละครเรื่องเล่ห์มยุรา ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ชมสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และรับชมย้อนหลังในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที บนแอป ไอชีอี